สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ พบกับช่องเกษตรกรมือใหม่ วันนี้ก็อยากจะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูวิธีการขยายพันธุ์ตะไคร้ด้วยการอบในถุงอบนะครับ ซึ่งวิธีการนี้นะครับจะใช้เวลาประมาณ เจ็ด วัน ต้นตะไคร้นะครับก็จะแตกยอดใหม่ แล้วก็มีรากงอกออกมานะครับ พร้อมนำไปปลูกได้ทั้งในกระถางแล้วก็ลงดินได้เลยนะครับ นี่นะครับยอดใหม่ที่แตกขึ้นมา แล้วก็รากนะครับก็จะเริ่มโผล่มาให้เห็นแล้วนะครับ นี่นะครับตัวรากใหม่ที่เกิดขึ้นมา เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยครับขั้นแรกนะครับ เรามาเลือกตัดต้นตะไคร้นะครับ ที่สมบูรณ์นะครับ พยายามตัดให้ได้เง่ามาด้วยเยอะๆก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยเอาไปทำความสะอาดอีกทีนะครับนี่นะครับ ตัดให้ได้ประมาณนี้นี่นะครับเพื่อนๆ ตัดให้ยาวประมาณนี้ไปก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปคัดอีกที เมื่อได้ตะไคร้มานะครับ เราก็มาแกะกาบที่แห้งตายออกนะครับ จากนั้นก็ตัดให้ยาวประมาณหนึ่งนิ้วเศษๆนะครับ ก็กะเอาโดยประมาณนะครับเพื่อนๆ แล้วก็เล็มพวกรากที่ติดมาด้วยออกไปให้เหลือสั้นๆก็พอนะครับเพื่อนๆก็จะได้ประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับเรามาเพาะในกาบมะพร้าวสับที่แช่น้ำไว้แล้วอย่างน้อยหนึ่งคืนนะครับ กาบมะพร้าวสับ เพื่อให้กาบมะพร้าวสับเนี่ยได้ดูดน้ำเข้าไปเก็บความชื้นไว้นะครับ เราก็เอาต้นตะไคร้นะครับมาใส่ลงไปในกระถาง แล้วก็พยายามกดให้แน่นๆนะครับเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวทำให้ดูอีกสักต้นนะครับ เอาตะไคร้มาวางลงแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้กาบมะพร้าวสับนะครับ ยัดเข้าไปให้แน่นนะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ จากนั้นนะครับเราเตรียมถุงพลาสติกนะครับ เป็นถุงพลาสติกใสนะครับ ก็นำ ต้นตะไคร้นะครับที่เราทำเสร็จตะกี้นะครับ มาวางไว้ข้างในถุงนะครับ จัดวางให้เป็นระเบียบนะครับเพื่อนๆ เมื่อเสร็จแล้วเราก็ปิดถุงนะครับ มัดให้แน่นเลยนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าอากาศที่อยู่ข้างในจะออกมาไม่ได้นะครับ ฉะนั้นความชื้นที่อยู่ด้านในมันก็จะสะสม ทำให้เกิดความชื้นที่สูงเหมาะกับการเจริญเติบโตของต้นพืชนะครับ วิธีการนี้เราสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับพืชชนิดอื่นๆก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆมัดให้แน่นนะครับ จุดนี้ที่วางควรเป็นที่ร่มนะครับ ไม่โดนแดด อากาศเย็น เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวอีกเจ็ดวันเรามาดูกันครับว่าจะเป็นยังไง นี่นะครับเพื่อนๆหลังจากผ่านไปเจ็ดวันก็จะมีไอน้ำเกาะตามถุงนะครับ แสดงว่าด้านในนี้มีความชื้นค่อนข้างสูงนะครับ เราค่อยๆแกะออกมานะครับ นี่นะครับก็จะพบว่าหลายๆต้นนะครับ ก็เริ่มแตกยอดใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับ เราลองเอาขึ้นมาดูสักกระถางนะครับ กระถางนี้ก็แตกยอดขึ้นมาเยอะเลยนะครับ พร้อมนำไปขยายพันธุ์ได้แล้วนะครับ ก็มีราก ใหม่ที่เกิดขึ้นมาให้เห็นด้วยนะครับ โอเคครับ เราไปดูวิธีการย้ายลงกระถางใหม่เลยนะครับ อ่านี่คือกระถางใหม่ที่เราจะย้ายลงมานะครับ เป็นกระถาง ห้าจุดห้า นิ้ว จริงๆผมอยากได้ใหญ่กว่านี้สักนิดนึงนะครับ จะพอดีมากเลย แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราค่อยเอาไปลงดินปลูกอีกทีนะครับ อันนี้ผมจะเลี้ยงไว้ก่อนสักประมาณหนึ่งเดือน อ่านี่นะครับ วิธีการเอาต้นไม้ออกจากกระถางนะครับ เราก็จะดันที่ใต้กระถาง ใช้นิ้วดันไปอย่างนี้นะครับ เขาก็จะหลุดออกมา โอเค ก็พยายามอย่าให้ กาบมะพร้าวหลุดออกเยอะนะครับ เดี๋ยวมันจะไปกระเทือนราก เพราะว่ารากบางเส้นของเขาจะแทรกเข้าไปในเนื้อกาบมะพร้าวสับเพื่อดูดน้ำ ในกาบมะพร้าวสับนะครับ ก็จัดให้ดูสวยงามนะครับ ให้ดูพอดี จากนั้นก็นำดินเข้ามากลบให้เต็มนะครับ พยายามยัดดินเข้าให้แน่นทุกจุดนะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เมื่อเราทำได้ทั้งหมดแล้วนะครับ จากนั้นเราก็รดน้ำให้เปียกชุ่มเลยนะครับ แล้วก็นำต้น ตะไคร้นะครับ ไปวางไว้ในที่ร่มก่อนนะครับ อย่างน้อยก็หนึ่งสัปดาห์นะครับ รอให้ต้นเขาปรับตัวได้ กับสภาพแวดล้อมข้างนอกสักนิดหน่อยนะครับ ให้รากแข็งแรงก่อนนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ สวัสดีครับ